พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพลพรรคนักปรุงนะครับวันนี้เราจะมาประกบร่างสร้างรสกันต่อนะครับแต่จะเป็นเมนูอะไรและจะเป็นรสชาติอะไรเดี๋ยวขอพลไปเตรียมตัวในครัวก่อนสักครู่เรากลับมาพบกันครับ เอาละครับประกบร่างสร้างรสเมนูแรกนะครับพลจะทำเบอร์เกอร์ข้าวครับแต่จะเป็นเบอร์เกอร์ข้าวขนาดชิ้นเล็กๆนะครับแต่ไม่ใช่ข้าวธรรมดานะครับในข้าวของพลจะมีชีสด้วยแล้วเราก็จะทานกับหมูเทริยากิครับซึ่งข้าวเนี่ยนะครับเป็นข้าวญี่ปุ่นนะฮะอันนี้แนะนำว่าให้หุงไว้ก่อนแล้วพักให้เย็นนะครับ พลใช้ทั้งหมด250 กรัมนะครับเสร็จแล้วพลก็จะใส่ชีสลงไปผสมนะครับชีสใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับแบบที่ทานกับพิซซ่าเนี่ยนะครับแล้วครับพลใช้ประมาณ50 กรัมนะครับ แล้วก็เอาชีสไปรวมกับข้าวนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะฮะให้ข้าวของเรามีรสนะครับอันนี้พลปรับมาเม็ดเล็กสุดเลยของเกลือนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันปกติแล้วเวลาเราทำเบอร์เกอร์ข้าวนะครับถ้าเราอยากได้เป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมครับบางทีเราใช้พิมพ์ที่เอาไว้ใช้ทำไข่ดาวอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วไปจี่บนกระทะแต่พวกนั้นนะครับเวลาที่เราทำแบบนั้นเราจะทำได้ทีละชิ้น2ชิ้นนะครับเพราะผมเชื่อว่าคงไม่มีใครที่มีพิมพ์ไข่ดาวแบบประมาณ 6-7 อันอยู่ที่บ้านนะครับมันเลยอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยพอดีผมจะทำให้มันเป็นชิ้นเล็กที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าเป็นมินินะครับเพราะฉะนั้นพอมันเป็นมินิปุ๊บเราจะทำหลายๆชิ้นพร้อมกันได้นะครับเพราะว่าพลใช้เครื่องทุ่นแรงนิดหนึ่งนั่นก็คือว่าใช้ถาดทำมัฟฟินนะครับที่มีลักษณะนี้เชื่อว่าทุกบ้านมีหมดเลยนะฮะซึ่งถ้าเปิดถาดมัฟฟินที่คุณมีเนี่ยเป็นแบบธรรมดาต้องทาเนยนิดนึงก่อนแต่ของพอดีของพลโชคดีนะครับเป็นแบบ non-stick นะครับอันนี้ก็เลยไม่ต้องทาอะไรนะครับเราก็จะเอาข้าวเนี่ยมาหยอดลงในช่องแต่ละช่องให้เท่าๆกันนะครับช่องหนึ่งก็ควรจะประมาณ25 กรัมนะครับก็ใส่ลงไป ตัวชีสที่พลใส่ลงไปนี่ไม่ใช่ใส่ลงไปเพื่อรสชาติอย่างเดียวนะครับเวลาที่เราไปทำความร้อนเนี่ยชีสก็จะละลายทำให้ข้าวติดกันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับต่อมานะครับเราก็กดข้าวนะครับให้แน่นๆ เสร็จแล้วครับก็ได้เบอร์เกอร์ข้าวลักษณะนี้นะครับทั้งหมด ออกมาประกบกันก็ได้6ชิ้นนะครับพลก็จะเอาไปเข้าเตาอบที่ตั้งไว้แล้วที่170องศาเซลเซียสนะครับ ไม่ต้องนานมากนะครับท่านผู้ชมก็สัก5นาทีอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าชีสมันละลายเร็วนะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำไอตัวหมูเทริยากิของเรานะครับหมูเทริยากิเนี่ย แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผมใช้วิธีการทำให้เป็นคาราเมลนะครับผมจะใช้น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลแบบละลายง่ายนะครับผมจะใช้ประมาณ60กรัมนะครับก็ประมาณ4ช้อนโต๊ะได้ ระหว่างที่ผมคอยให้น้ำตาลเราเป็นคาราเมลนะครับอีกหม้อหนึ่งนะครับผมจะเอานี่ครับซอสซึ่งซอสถั่วเหลืองที่พลใช้นะครับจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษเมื่อนำไปประกอบอาหารจะช่วยคงไว้ซึ่งสีสันตามธรรมชาติของอาหารทำให้ดูน่ารับประทานนะครับพลใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะครับ แล้วนอกจากซอสถั่วเหลืองนะครับก็ใช้มิรินด้วยครับมิรินใช้ทั้งหมด3ช้อนโต๊ะครับ เอาละครับ ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วพลตั้งไฟนะครับนิดหนึ่งอุ่นให้เขาร้อนๆด้วยสาเหตุที่พลต้องอุ่นตัวซอสถั่วเหลืองและมิรินให้ร้อนๆนะครับเพราะเหตุว่าพอน้ำตาลของพลเป็นคาราเมลใช่ไหมครับคุณผู้ชมถ้าผมใส่อะไรที่มันเย็นลงไปปุ๊บคาราเมลจะจับตัวเป็นทอฟฟี่ทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดของร้อนเจอกับของร้อนมันจะไม่ทำให้ตัวคาราเมลแข็งนะครับระหว่างนี้เราก็ใช้ความร้อนละลายน้ำตาลไปเรื่อยๆนะครับแล้วครับน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะครับคุณผู้ชม พลก็จะเอียงไปเอียงมานะครับ ตรงนี้ผมก็เริ่มลดไฟแล้วแล้วเราก็จะสังเกตสีของคาราเมลนะครับในขณะเดียวกันคุณผู้ชมเห็นไหมฮะควันขึ้นนะครับควันขึ้นนะครับซอสของผมก็ร้อนแล้วเช่นกันเราก็จะดูว่าสีคาราเมลที่เราต้องการพอแล้วหรือยังนะครับเอาละครับเมื่อผมพอใจแล้วผมค่อยๆหยอดซอสลงไปนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เขย่าเขย่าเขย่าซอสให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมได้เทริยากิซอสแล้วนะครับ เราก็มาใส่เนื้อหมูนะครับอันนี้เป็นหมูที่ค่อนข้างจะบางนะครับเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างจะสุกเร็ว ความร้อนจากคาราเมลก็จะทำให้หมูสุกนะครับ แค่นี้สุกแล้วครับ ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเอาข้าวออกมาแล้วดีกว่า ใช้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับข้าวร้อนนะครับ ค่อยๆตักขึ้นมาเขาก็จะเป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราอยากให้ดีต่อสุขภาพเราใส่ผักลงไปด้วยนิดนึงก็ได้นะครับผักกาดแก้วก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราหั่นนิดนึงดีกว่านะครับ แล้วล่ะครับเราก็ใส่ผักลงก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับหมูเทริยากิ กับน้ำซอสชุ่มๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยมายองเนสเล็กน้อยนะครับ ปิดทับนะครับด้วยข้าวอีกฝาหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ มินิเทริยากิ pork cheese and rice burger นะครับเมนูประกบร่างสร้างรสยังเหลืออีกเมนูหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันครับ ประกบร่างสร้างรสเมนูสุดท้ายง่ายๆครับท่านผู้ชมครับเป็นของสองอย่างที่คุณหนูๆชอบมากนั่นก็คือไข่ต้มแล้วก็อะโวคาโดนะครับทานแล้วดีด้วยผมจะบอกให้อะโวคาโดเนี่ยดีกับผิวมากๆเลยแหละอะโวคาโดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยชอบคิดว่าอะโวคาโดเป็นผักจริงๆแล้วมันเป็นผลไม้นะครับมันเป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับเบอร์รี่เนี่ยแหละครับวิธีการหั่นนะครับพอเราหั่นลงไปแล้วท่านผู้ชมเห็นนะว่ามันติดเม็ดนะครับเราก็กลิ้งไปรอบๆตัวเขา นะฮะแล้วก็ลอกผิวออกนะครับผิวของมันจะลอกง่ายมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นให้มันเป็นเต๋าๆนะครับ ใส่ในชามไว้นะครับ ใช้ประมาณลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ไข่ต้มนะฮะ บางคนถ้าเกิดอยากจะแบบว่า ทำให้เป็นเมนูสุขภาพขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ใส่ไข่แดงก็ได้นะครับแต่ส่วนมากเด็กๆก็ชอบกินไข่แดงกันใช่ไหมครับแล้วมันก็มีความหวานอยู่ในนั้นด้วยผมใช้ไข่ต้มประมาณ1ฟอง แล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราก็จะทำเป็นสลัดที่เราจะไปใส่ในแซนด์วิชนะครับถ้าเผื่อมันชิ้นยังใหญ่เกินไปเราใช้ที่สับๆช่วยได้เล็กน้อยนะครับ เอาละครับแล้วก็ปรุงรสแล้วครับท่านผู้ชมก็สามารถใส่มายองเนสได้ครับแล้วมายองเนสที่พลใช้เนี่ยค่อนข้างจะดีเพราะว่าเป็นมายองเนสรสไมล์นะครับจะไม่หวานมากจนเกินไปพลใส่ไปประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ ที่เหลือนะครับก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยปาปริก้านิดหนึ่งนะครับ คนให้เข้ากันครับ อาจจะรู้สึกว่ามีแต่ของมันๆทั้งนั้นเลยเราอาจจะตัดรสนิดหนึ่งนะครับก็ใส่มะนาวลงไปด้วยได้เล็กน้อยนะครับ อร่อยแล้วส่วนที่เหลือก็เป็นขนมปังนะครับ ขนมปังที่พลเลือกใช้นะครับก็เป็นขนมปังสีขาวคุณภาพดีแต่ก็แล้วแต่บางท่านอยากจะทานเป็นโฮลวีตก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับเราต้องอ่านที่ฉลากนะครับว่าใช้แป้งสาลีที่ไม่ฟอกขาว 100% เราถึงจะมั่นใจได้ว่าดีต่อสุขภาพเราจริงๆนะครับ ถ้าเผื่อเราจะเสิร์ฟเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยสำหรับบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าแหมชิ้นมันใหญ่ไปนะครับเราจะหั่นครึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะแต่งด้านข้างนิดหนึ่งนะครับให้สวยงามนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะใช้มายองเนส แล้วเราก็ทาบางๆนะครับด้านข้างมายองเนสนะครับ เอาละครับสำหรับคนที่อยากจะให้ดีต่อสุขภาพใช่ไหมครับเราก็ใส่งาขาวลงไปด้วยได้นะครับนี่เราก็แปะงาขาวไว้ข้างๆอย่างนี้นะครับมายองเนสก็จะทำให้งาขาวติดลงไปนะครับหรือว่าบางคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยากจะใส่ไข่กุ้งก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นเมนูประกบร่างสร้างรสง่ายๆนะครับ Egg and Avocado Sandwich นะครับที่ผมเอามาฝากกันครับ สำหรับเมนูทุกเมนูนะครับท่านผู้ชมสามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชมเราได้นะครับที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับวันนี้พลต้องขอขอบคุณ Mobile Kitchen นะครับจากแกกนาวครับสัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องดีๆอีกครับจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมได้นะครับสวัสดีครับ